สำหรับโจทย์ตัวอย่างในเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนี่ยผมจะมีโจทย์อยู่ด้วยกันอยู่สองข้อนะครับผม โดยอ่ะโจทย์ข้อแรกนะครับก็คือเขาบอกว่าอะไรครับถ้า x บวกด้วย สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งส่วนสองน้อยกว่าห้าบวกแปด เอ็กซ์ ส่วนสามเนี่ยจงหาคำตอบของอสมการก็คือหาค่าอะไรนั่นเองหาค่าตัวแปรตัวแปร x นั่นเองนะครับอ่ะเราทำไมครับเราต้องทำให้ฝั่งซ้ายทำไมครับผมอยู่ในรูปของผลสำเร็จก่อนโดยหาอะไรเอ่ยโดยหาคอรนอถูกไหมครับผมอ่ะคอรนอก็คือส่วนสองตัวนี้ก็กลายเป็นอะไรครับ ก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวกด้วยอะไรครับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งถูกไหมครับอ่า ฝั่งขวาเราก็ลอกลงมาก็กลายเป็นห้าบวก แปด เอ็กซ์ ส่วนด้วยสามนะครับตรงบนก็คือเป็นเท่าไหร่ครับ สอง เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ ก็กลายเป็น ห้า เอ็กซ์ บวกเท่าไหร่ครับบวกด้วยหนึ่งส่วนด้วยเท่าไหร่ครับส่วนด้วยสองนะครับ น้อยกว่าอะไรห้าบวกด้วย แปด เอ็กซ์ ส่วนด้วยสามนะครับ จากนั้นทำไมครับเนื่องจากตัวส่วนมันเป็นอะไรเอ่ยเนื่องจากตัวส่วนมัน ทำไมครับมันเป็นบวกทั้งคู่ถูกไหมครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำไมได้เราสามารถที่จะคูณไขว้ได้นะครับผมก็จะออกมาเป็นอะไรเอ่ยเป็น สิบห้า เอ็กซ์ นะครับ บวกด้วยอะไรครับบวกด้วยสามนะครับน้อยกว่าเท่าไหร่เอ่ยผมก็เอาสองขึ้นไปคูณฝั่งนี้ก็ออกมาเป็นสิบบวกด้วยเท่าไหร่ครับ สิบหก เอ็กซ์ นะครับอ่า ถูกไหมสามคูณให้ก็เป็น สิบห้า เอ็กซ์ หนึ่งคูณสามเป็นสามนี่ก็กลายเป็นสิบ บวกด้วย สิบหก เอ็กซ์ จากนั้นเนี่ยผมจะย้ายสิบจากขวาเนี่ยไปอยู่ฝั่งซ้ายมันจะออกมาเป็นอะไรครับสามลบด้วยสิบถูกไหมครับ น้อยกว่าอะไรครับผม สิบหก เอ็กซ์ ผมจะเอา สิบห้า เอ็กซ์ ไปอยู่ฝั่งขวาก็กลายเป็น ลบ สิบห้า เอ็กซ์ สาม ทำไมครับ สาม มันลบสิบก็ออกมาเป็นลบเจ็ด สิบหก เอ็กซ์ ลบ สิบห้า ก็กลายเป็น x ก็แสดงว่าทำไมครับ x มากกว่าลบเจ็ดนะครับผมตรงนี้เราควรที่จะเขียนตัวแปรให้อยู่ฝั่งซ้ายมากกว่านะครับก็คือ x มากกว่าเท่าไหร่ครับลบเจ็ดเราอยากจะรู้ว่ามันจริงหรือเปล่าทำไมครับผมให้เราทำการตรวจสอบคำตอบ x มากกว่าลบเจ็ดเนี่ยผมแทน x เป็นอะไรได้ผมแทน x เป็นลบหกได้ไหมลบหกมากกว่าลบเจ็ดไหมคำตอบก็คือมากถูกไหมครับผมเพราะว่าหกอ่ะมันน้อยกว่าเจ็ดยิ่งถ้าเราติดลบเนี่ยค่ามันก็จะทำไมครับผมมากขึ้นนะครับอ่า เราก็ลองแทนดูนะครับ ตรงนี้ก็คือแทน x เป็นลบหกอ่ะลบหกผมตั้งไว้ก่อนตรงนี้ก็กลายเป็นสามคูณด้วยอะไรครับลบหกเป็นเท่าไหร่ลบสิบแปดลบสิบแปดบวกหนึ่งเป็นลบสิบเจ็ดถูกไหมครับผมลบสิบเจ็ดส่วนอะไรครับส่วนสองก็ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับลบ แปดจุดห้า ถูกไหมครับ ตรงนี้ออกมาเป็นลบด้วย แปดจุดห้า น้อยกว่าเท่าไหร่ครับห้าบวกด้วยเท่าไหร่แปดคูณด้วยลบหก แปด หกมันสี่สิบ แปด ห้า ลบด้วย สี่สิบแปด ก็ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ห้า แปด หก มัน สี่สิบแปด ถูกไหมครับผม ส่วนด้วย สาม ก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ลบ สี่สิบสาม ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ส่วนด้วย สาม ก็มีค่าลบเท่าไหร่ครับ สี่สิบสาม หารด้วย สาม อ่า สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ มัน สิบสอง ถูกไหมครับผม ใส่จุดเติมศูนย์ก็ออกมาเป็นลบ สิบสี่จุดสาม ก็จะออกมาเป็นลบ สิบสี่จุดสาม ลบหก ลบกับ แปดจุดห้า ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ลบ สิบสี่จุดห้า น้อยกว่าลบ สิบสี่จุดสามสาม อ่า ถามว่ามันเป็นจริงไหม ถามว่าเป็นจริงไหม คือเป็นจริงถูกไหมครับผม เพราะว่าถ้ายิ่งตัวเลขยิ่งมากเนี่ยมันติดลบค่ามันจะทำไมครับ น้อยลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยอสมการข้อนี้เราตอบอะไรครับ เราก็ตอบอะไรเอ่ย เราก็ตอบ x มากกว่าลบเจ็ดเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะทำไมครับ ตรวจสอบคำตอบทุกครั้งด้วยนะครับ อ่า พอข้อที่หนึ่งเสร็จ อ่ะ เรามาต่อข้อที่สอง ข้อที่สองเป็นเรื่องอะไรแล้วครับผม เป็นในเรื่องของโจทย์ปัญหาแล้ว กระต่ายมีเงินสะสมอยู่จำนวนหนึ่ง กระต่ายทำงานได้เงิน เก้าร้อย บาท จากนั้นนำไปซื้อกระเป๋าผ้า สี่ร้อย บาท กระต่ายยังเหลือเงินอยู่ไม่น้อยกว่า สองในสาม ตรงเนี้ยคำว่าไม่น้อยกว่าเนี่ย เดี๋ยวน้องจำเป็นที่จะต้องทำไมครับ แปลความเป็นสัญลักษณ์ของอสมการด้วยนะครับ ไม่น้อยกว่า สองในสาม ของเงินสะสมและเงินที่ได้จากการทำงานรวมกัน จงหาว่ากระต่ายมีเงินสะสมอย่างน้อยกี่บาท ตอนนี้เรารู้เงินสะสมของกระต่ายหรือยังครับ ไม่รู้นะครับผม เราก็อะไรครับ กำหนดให้ กำหนดให้ทำไมครับ เงิน สะสม ของกระต่าย มีอะไรครับ มี x บาทนะครับ อ่ะ ก็แสดงว่าเป็น x บวกด้วยอะไรครับ x บวกด้วย เก้าร้อย ถูกไหม เพราะว่าเราทำ เพราะกระต่ายไปทำงานมาได้เงินมา เก้าร้อย บาท จากนั้นทำไมครับ ซื้อกระเป๋าผ้า สี่ร้อย ก็แสดงว่าเราก็ลบไป สี่ร้อย ถูกไหมครับผม กระต่ายยังเหลือเงินอยู่ อ่า นี่แหละครับผม ตรงนี้คือเป็น เอ่อ ผลลัพธ์ของกระต่ายที่ยังมีเงินเหลืออยู่ ประเด็นก็คือไอ้คำว่าไม่น้อยกว่าเนี่ย ไม่น้อยกว่าเนี่ย น้องจะตีความเป็นอะไรครับผม ไม่น้อยกว่า ก็แสดงว่ามันต้องทำไมครับ มันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับถูกไหม ดังนั้นประโยคที่บอกว่าไม่น้อยกว่า สัญลักษณ์ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับนั่นเอง สองในสาม อ่ะ เราก็เป็นเศษสองส่วนสาม ของก็คือคูณเงินสะสม อ่ะ เงินสะสมก็คือเป็น x ถูกไหมครับ บวกจาก เอ่อ การทำงานก็คือการทำงานเป็น เก้าร้อย เราก็บวกเข้าไปนะครับ อ่า นั่นเอง จงหาว่ากระต่ายมีเงินสะสมเท่าไหร่ ก็คือหาค่าตัวแปร x นั่นเอง ดังนั้นจากโจทย์ทำไมครับ เราสามารถสร้างเป็น เอ่อ ประโยคอสมการได้ตามนี้แล้ว จากนั้นทำไมครับ แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนของการแก้ปัญหาของอสมการอย่างที่เราเคยทำมาเหมือนกับข้อที่หนึ่ง อ่ะ ผมจะต่อหน้านี้ผมเขียนออกมาก่อน ก็คือ x บวกด้วยเท่าไหร่ครับ x บวกด้วย เก้าร้อย นะครับ อ่า แล้วลบด้วยเท่าไหร่ครับลบด้วยสี่ร้อยถูกไหมครับ อ่าลบด้วยสี่ร้อย มากกว่าหรือเท่ากับเศษสองส่วนสามทำไมครับ x บวกด้วยเท่าไหร่เอ่ย x บวกด้วยเก้าร้อย อ่าตรงนี้เราเปิดวงเล็บออกมาก็เป็น x บวกเก้าร้อย ลบด้วยสี่ร้อยนะครับฝั่งขวาเราก็ลอกลงมาเหมือนเดิม ก็มาเป็น x บวกด้วยเก้าร้อยนะครับตรงนี้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับก็จะออกมาเป็น x บวกด้วยห้าร้อยถูกไหมครับ จากนั้นเราก็เอาเศษสองส่วนสามทำไมครับผมคูณเข้าไปในวงเล็บก็จะออกมาเป็นเศษสองส่วน สาม x บวกด้วยเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็เป็นสาม สาม สาม เก้าก็เป็นสามร้อยถูกไหมครับผม มันก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับหกร้อยถูกไหมครับผมเพราะว่าสามร้อยคูณสองมีค่าเป็นหกร้อยจากนั้นผมจะย้ายอันเนี้ยไปอยู่ฝั่งซ้ายและอันเนี้ยไปอยู่ฝั่งขวาก็จะออกมาเป็น x ลบด้วยเท่าไหร่ครับ ลบด้วยสองส่วน สาม x มากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่ครับผมหกร้อย ลบด้วยห้าร้อยนั่นเอง ตรงนี้ส่วนด้วยสามถูกไหมครับก็กลายเป็น สาม x ลบด้วย สอง x นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่หกร้อยลบห้าร้อยก็มีค่าเป็นหนึ่งร้อยนะครับ สาม x ลบ สอง x ก็กลายเป็น x ก็คือ x ส่วนสาม มากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยเนื่องจากว่าตัวส่วนมันเป็นบวกนะครับผมเลขสามเป็นบวกนั้นเราก็คูณไขว้ไปเลยก็จะออกมาเป็นสามคูณหนึ่งร้อยก็มีค่าเป็นสามร้อยถูกไหมครับผมแต่โจทย์เขาถามอะไรครับสะสมอย่างน้อย กี่บาท x มากกว่าหรือเท่ากับสามร้อยก็แสดงว่าเงินสะสมอย่างน้อยก็คือ x มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับสามร้อยบาทนั่นเองนะครับดังนั้นกระต่ายมีเงินสะสมอย่างน้อยคือเท่าไหร่ครับสามร้อยบาท ประเด็นต่อมาเนี่ยน้องจำเป็นที่จะต้องทำไมครับผมตรวจสอบคำตอบดูดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องแทนตัวแปร x เป็นเท่าไหร่ครับสามร้อยดังนั้นแทนค่า x เท่ากับสามร้อยลงในอสมการนะครับผม ลงในสมการเพื่อตรวจสอบคำตอบดูอ่ะลองดูก็กลายเป็น x บวกเก้าร้อยก็กลายเป็นสามร้อยบวกเก้าร้อยก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อย ถูกไหม ลบด้วยสี่ร้อยอ่ะผมตั้งไว้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้สามร้อยก็บวกอีกเก้าร้อยเป็น หนึ่งพันสองร้อย อ่ะผมก็เขียนเป็นสองส่วนสามคูณด้วย หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ลบด้วยสี่ร้อยมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับก็มีค่าเป็นแปดร้อยถูกไหม แปดร้อยมากกว่าเท่าไหร่อันนี้ผมก็ตัดสาม สี่ก็เป็นสี่ร้อยก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นแปดร้อยถูกไหมครับผม ถามว่าแปดร้อยมากกว่าหรือเท่ากับแปดร้อยไหมถูกต้องเพราะมันมีเครื่องหมายเท่ากับดังนั้นคำตอบที่เราได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผมดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือตอบ สามร้อยบาทแต่ว่ากระต่ายมีเงินสะสมอย่างน้อยสามร้อยบาทนะครับผมอ่าผมฝากหนังสือเล่มนี้ด้วยละกันผมเขียนหนังสือที่ชื่อว่า Fast Math นะครับผมสรุปเข้มคณิตม.ต้นโดยผมจะสรุปเนื้อหาแล้วก็สรุปสูตรตั้งแต่ของม.หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม รวมไว้ในหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวนะครับผมโดยที่จะมีเอ่อ คิว อาร์ code ให้ดูคลิปวิดีโอด้วยแปลว่าผมจบเนื้อหาเสร็จเนี่ยก็น้องๆสามารถที่จะดูคลิปเพิ่มเติมได้โดยใช้มือถือสแกน คิว อาร์ code นะครับโดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมเรียบเรียงตามหลักสูตรใหม่ก็คือสอดคล้องกับอะไรครับสอดคล้องกับหลักสูตร หลักสูตรฉบับปรับปรุงนะครับ ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือสอดคล้องกับหลักสูตรใหม่นั่นเองนะครับโดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะเป็นไซส์ขนาด เอ ห้า หรือว่าไซส์ Pocket Book นะครับผมผมจำหน่ายอยู่ที่เล่มละ เจ็ดสิบ บาทนะครับผม เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองก็จะได้ดูคลิปการสอนด้วยเพราะว่าจะมีเทคนิคบางเทคนิคอ่ะซึ่งน้องจำเป็นที่จะต้องดูคลิปวิดีโอเนี่ยมันถึงจะกระจ่างมากกว่านะครับผมโดยถ้าเกิดครูนักเรียนหรือผู้ปกครองสนใจก็สามารถ inbox มาที่เพจ Fast Math ได้นะครับผม ก็ทัก inbox เข้ามาได้ที่เพจ Fast Math นะครับผมต้องการกี่เล่มเนี่ยผมก็จะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์อาจจะส่งทางแฟลชให้นะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมถ้าเกิดน้องมีประเด็นที่อยากจะสอบถามก็ทัก inbox เข้ามาได้ในเพจของ Fast Math นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ